โยนใส่มันเลยฮ่าฮ่าฮ่า โยนใส่มันให้มันเยอะๆไปเลย แกนี่ไม่อยากให้ฉันออกไปจากเชือกนี้ได้นะไม่งั้นฉันจะไป แน่นอน ออกจากเชือกได้แล้ววิ่งหนีจ้า และนายมีอะไรแปลกเกี่ยวกับวงแหวนของฉันที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้หรือเปล่า ของฉันก็มีบนดวงตา คิดว่าฉันถอดออกก่อนไหม
มายูหยิบรีโมทให้แม่
อ๋อฉันจำได้อยู่ตอนที่แกนิมี่มันโยนอุกกาบาตมาให้ฉัน แล้วมันก็มีเศษทรายเศษที่มาโดนฉันแต่ฉันจะไปกดภาพให้ดูมาถึงตอนที่พวกคนไม่เห็นนะ เนี่ย ฉันคิดว่าการตายของ ดาวเคราะห์ที่เพิ่งกำเนิดน่าจะไม่เป็นไรนะเขาแค่ดวงเดียวเอง โอ้ย นี่ใครโยนอุกกาบาตใส่ฉันเนี่ย ไปลูก ไม่กลัวลูก เอ้ย แค่นี้ก็ใกล้สมบูรณ์แล้ว การรวมตัวของสสาร ได้ผลจริงด้วย นี่ไอ้เจนมี่ อะไร ฮะมีปัญหาปะ ขอโทษครับพี่นายเนี่ยแหละเป็นคนที่ทำให้ระบบสุริยะวุ่นวาย ที่คุณไม่รักษาระบบสุริยะสักนิด ทำไมฉันไม่อยากรักษา งั้นแกก็อยู่กับฉันมา ฉันไม่อยากอยู่ถ้าไม่อยากอยู่ก็ทำความดีถ้าอยากอยู่ก็มากับฉันดิ ทำไมอยากต่อ จะมากับฉันหรือ จะปกป้อง จะไปเฝ้าพระอินทร์ไหมเอ๊ะจะไปเฝ้าพระอินทร์ไหม ไม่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  ไม่ก็อย่าพูดไม่เลยค่ะแล้วก็อย่าสร้างความป่วนถ้าได้ยินโลกอ่ะมาพูดกับฉันว่านายป่วนโดนแน่ จ่อหน้านายอยู่เนี่ยนายไม่กลัว ก็เกินไปละ แล้วก็ทักกับพี่ แกนี่มีเนี่ย ได้แค่ตัวใหญ่ไม่เห็นจะเก่งเลย ฮะ อย่างแบบผู้หญิงอย่างฉันน่ะเก่งมากเลยนะ ยังไม่รู้เหรอ นี่อะไรเนี่ย จู่ๆก็เกิดควันขึ้นสงสัยยอมแพ้จนตายไปแล้วมั้ง อะไรของนายเนี่ย ตู้ก็เหมือนเดิม มีแค่เปิด นี่นายอยากตัวแตกหรือไง ทำไมแค่ปืนอ่ะ ฉันจะไปกลัวทำไมปืนอ่ะ เอ๊ะพูดแบบนี้เดี๋ยวตัวแตกจริงๆนะ แน่ ฉันจะไปกลัวทำไม นี่จะยิงแล้วนะ ฮะยิงทำไมอ่ะ ก็เพื่อจะ เป็นยังไง ฮ่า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  คราวนี้แกก็ไม่รอดแล้ว สดชื่นคนตายนี่ไททันมาทำไมเหรอ ฉันฆ่าไอ้เจ้า เรือบ้าไปแล้ว นั้นฉันจะจดชื่อมันโอเคฉันไปแล้วนะ โอ้ นี่ไททันนายจัดการใช้มามั่ง จัดการไอ้เจ้าอีโรบ้านั่นน่ะ ฉันก็จะขีดฆ่าทิ้ง ด้วย สีแดง กองทัพ เสร็จสิ้นตอนนี้อีโรป้าก็ตายไปแล้วฮ่าฮ่า คราวนี้มันตายจริงไหมฉันคิดว่ามันตายจริงนะเพราะฉันยิงระเบิดตั้งขวดเลยอะโอเค เดี๋ยว part 3เจอกันใหม่